สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ ไม่ได้ อัพคลิปลงในช่อง คนมี FOMM ตั้งนานเลยนะครับ เนื่องจาก ติดภารกิจนะครับ ผมย้ายที่ทำงาน แล้วก็ กำลังเตรียมงาน สละโสดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผ่านพ้นไปได้ มาด้วยดีทั้งเรื่องงานเรื่องครอบครัวละนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้พบปะนะครับ วันนี้ก็เลยเอา รถไฟฟ้า FOMM วันน้องขาวของผมนะครับ มา ให้ทุกท่านได้ดูถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับใน ตัวรถนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ผมเอาไปหุ้มเบาะมานะครับ แล้วก็ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ผมเอาฟิล์ม ไปใส่ตรง ไฟหน้าให้เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ตัดพลาสติกเป็นเขี้ยวมาใส่ด้วย แล้วก็วันนี้ก็เลย ถือโอกาสนะครับ พาน้องบุญรอด มาวิ่งเล่นด้วยนะครับ ไม่ได้พามาวิ่งเล่นซะนานเลย ย้ายที่ทำงานมาใกล้บ้านก็จริง แต่ว่า กลับมาบ้านก็ถึงค่ำมืดละ ไม่อยากจะออกไปไหนละนะครับ ผลเสียของน้องบุญรอดก็เลยกลายเป็นไม่ได้เที่ยวไปด้วยเลยนะครับ วันนี้พามาให้อาหารปลานะครับ แต่เช็ค บุญรอดเช็คคุณภาพอาหารปลาก่อน และนี่ก็เป็นการชาร์จ นอกบ้านนะครับ อันนี้ที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะครับ บ้านแฟนผมไปถึงประมาณสัก 3-4 ทุ่มนะครับ ผมก็ ติดตั้งปลั๊กไว้เรียบร้อยละ แล้วก็ที่บ้านแฟนผมก็มีสายดิน เรียบร้อยนะครับ ไปถึงก็เสียบ ระบบชาร์จก็ทำงาน ได้อย่างสบายเลยนะครับ ที่จอดนิดๆหน่อยๆก็จอดเพียงพอละนะครับ น้อง FOMM วันของเราตัวเล็ก นะพกพาสะดวกครับ นี่นะครับ ก็มาถึงกันด้วยแบตกระพริบปิ๊บๆเลยนะครับ ผมใช้ทั้งความเร็วด้วย นะครับ เร่งมาให้ถึงให้ไวที่สุดนะครับ ระยะทาง 117 กิโลเมตรจากบ้านผมมานะครับ โดยระยะทางรวม 47,156 กิโลเมตรแล้วนะครับ ช่วงนี้ย้ายที่ทำงานเลยมาใกล้บ้านนะครับ ไม่ถึง 50,000 สักทีนะครับ เก็บภาพมาฝากจาก แม่กำปองนะครับ แถวๆนั้นนะครับ แต่ที่นี่เรียกหมู่บ้านปางไฮนะครับ นี่เป็นการทดสอบ กลิ่นนะครับ จาก ภายนอกเข้าในตัวรถนะครับ ผมกำลังขับตามรถขนไก่อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้กลิ่นเท่าไหร่ มาลองรถบรรทุกบ้างนะครับ ควันจ๋าๆเลยครับ จี้ๆนิดหนึ่งนะครับ ให้ได้กลิ่นก็ได้กลิ่นเจือจางลงมากๆนะครับ หลังจากเอาเข้าไปทำที่โรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ จี้เข้าไปให้ถึงที่สุดนะครับ ก็โอเคครับไม่เห็นนะครับ นี้เป็นภาพของคืนวันรับรถนะครับ
ขับคันไหน
แฟนผมก็มา
ขับตามพี่ไปใช่ไหม
ส่งนะครับ ให้มารับรถน้อง FOMM One แล้วก็มีน้อง FOMM One สีเหลืองนะครับ ที่เอาเข้าโรงงานไปทำด้วยอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นของคุณป๊อปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ บอกได้ไหมเนี่ย ต้องปิดทะเบียนป้ายทะเบียนหรือเปล่าครับเนี่ย
ควรเป็นรับ
Will you stand up
ครับพี่อยากมอบรถ ครับผม ที่เดียวพี่ครับผม ครับผมครับ
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ
ค่ะ
โทษทีที่ดึกไปหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ
พรุ่งนี้ได้ใช้พอดีเลย
ครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ